ครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมชิน Running Story Today นะครับผม Unbox EP 2 นะครับในระยะของการวิ่งก่อนนะครับ ซึ่งในการวิ่งหรือว่า running นะครับผม 10 ประเภทหรือว่า 10 แบบนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูที่ประเภทแรกกันก่อนเลยนะครับ ประเภทแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น easy run นะครับผมหรือว่า fun run ก็แล้วแต่นะครับผมระยะของการวิ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 กิโลนะครับผม ส่วนประเภทที่ 2 นะครับผมเขาจะเรียกว่า เป็นมินิมาราธอนจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับผม ส่วนระยะที่ 3 เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นฮาล์ฟมาราธอนนะครับผมจะอยู่ที่ 21.5 กิโลเมตรนะครับผมส่วนระยะที่ 4 นะครับผมเขาจะเรียกว่าเป็นระยะมาราธอนนะครับผมซึ่งระยะนี้เขาจะเรียกก็เป็น 42.95 กิโลหรือว่า 26 ไมล์นั่นเองครับผมส่วนระยะที่ 5 นะครับผมเขาจะเรียกว่าเป็นระดับ ultra นะครับผมซึ่งระยะนี้จะอยู่ที่ 50-100 กิโลเมตรนะครับผม ส่วนระยะที่ 6 นะครับผมเขาจะเรียกว่า เป็นการวิ่งลู่หรือว่าวิ่งคอร์ตก็แล้วแต่นะครับผมจะมีอยู่ 2 แบบนะครับผมซึ่งเขาจะเรียกว่าระยะนี้อาจจะเป็น 200 เมตร 100 เมตร หรือว่า 400 เมตรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนระยะที่ 7 นะครับผมเขาจะเรียกว่าเป็น cross country cross country เนี่ยจะอยู่ที่ระยะประมาณ 4-12 กิโลเมตรนะครับผม ส่วนระยะที่ 8 นะครับผมเขาจะเรียกว่าเป็นการวิ่ง trail trail ก็ความหมายคือว่าเป็นการวิ่งในพื้นที่ที่มีความต่างระดับนั่นเองนะครับผมส่วนระยะที่ 9 นะครับผมเขาจะเรียกว่าวิ่งในลู่หรือวิ่งในคอร์ตประมาณนั้นนะครับผมก็อาจจะเป็นวิ่งรอบสนามฟุตบอลนั่นเองนะครับผมระยะที่ 10 ทุกคนอาจจะยังคิดไม่ถึงเขาจะเรียกว่าเป็นการวิ่ง indoor หรือ outdoor หรือว่าเรียกเป็น city run ก็ได้สำหรับคอนเทนต์นี้ก็ถ้าเกิดใครถูกใจหรือว่าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ช่วยกดแชร์หรือว่ากด subscribe ด้วยนะครับผมยังไงก็ผมชิน Running Story Today ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
เริ่มละ
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ชิน Running Story Today นะครับมาแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการเลือกสินค้าหรือว่าการเลือกรองเท้านะครับผมจากประสบการณ์ของผมเองนะครับผม ที่ได้ขายรองเท้ามาแล้วก็ซื้อใช้เองนะครับผม หลักๆแล้วถ้าเกิดใครที่มีความเห็นที่แตกต่างก็สามารถแชร์หรือว่าแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาแนะนำ5อย่างนะครับผมในการเลือกซื้อรองเท้านะครับผมก็คือปัจจัยแรกเลยข้อที่1นะครับผม budget นะครับผมในเรื่องของงบประมาณนะครับผม เราจะต้องมีการตั้งงบประมาณว่าเราจะซื้อรองเท้าเนี่ยประมาณราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม ส่วนในเรื่องของปัจจัยที่2นะครับผมจะเป็นในเรื่องของไซส์หรือว่าเซนนะครับผม เราควรจะมีการศึกษาหรือว่าลองเลือกเฟ้นหาว่าไซส์ไหนที่เหมาะกับเราหรือว่าเหมาะกับคุณนั่นเองนะครับผม ส่วนข้อที่3เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ สถานที่ว่าเราใช้เนี่ยรองเท้าเนี่ยเป็น indoor หรือ outdoor นะครับผมเราจะต้องเลือกระบุให้อย่างชัดเจนนะครับผมส่วนข้อที่4นะครับผมจะเป็นในเรื่องของระยะทางหรือว่าระยะของการวิ่งนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นในคอร์ตหรือว่าในลู่ก็แล้วแต่นะครับผม ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับผมส่วนมากข้อสุดท้ายของผมเนี่ยลูกค้าจะเป็นข้อแรกเสมอนะครับผมคือในเรื่องของสีสันและก็ดีไซน์นั่นเองนะครับผมก็ทั้ง5ข้อนี้ถ้าเกิดใครมีความคิดอะไรยังไงที่แตกต่างก็ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับผม ซึ่งผมจะเชื่อว่าความคิดเห็นที่แตกต่าง จะได้มาในสิ่งที่สวยงามเสมอนั่นเองนะครับผม ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ